สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับกกแต้สตูดิโอครับ สวัสดี FC ยังต๊อกนะครับสีแบใช้จวดของเฮาครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ตั้งแต่มื้อนั้นฮอดมื้อนี้ ก็ยังบ่ทันได้เปียกเรา บ่ทันได้เมา แม่นว่า
ก็พุ่งเลย
กินแต่เขา
<laughs> อีพวกกันบอก
มาตรฐาน
อันนี้กินเลยติ
มันว่าจะปรับปรุงตัวสิเซากินเหล้าเนาะ
แม่ครับ
กินแต่เบียร์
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 กินอ่อนๆ สิบ่เมาแล้วสิบ่เละเทะคือเก่าแล้วมันซะ
แม่น
สุดยอดเถอะว่ะ ก็เลยแบบ คันเฮ็ดได้ <coughs> ก็จะซื้อโทรศัพท์ให้ใหม่ แต่ก็ซื้อให้ก่อนละครับมันกลับไปกินเรามันจะยึดขึ้น
ที่ทันได้ยึดคืนบ่ล่ะ
สิเสียก่อนบ่
<laughs>
นะ แล้วก็ถาเบิ้ง คันเสียบัดนี้ตลอดชีวิต ถือว่ามีโทรศัพท์ใช้ตลอดชีวิต จนกว่าจะตาย จากกันไปได้ อะเพื่อการเสียเวลานะครับยังต๊อกนะครับนี่ แท้แท้แท้นี่ ของขวัญนะครับสำหรับการเลือกเล่าของยังต๊อกนะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ iPhone 16 Pro นะครับ
ใส่
เดี๋ยว16 Pro กี่จิกเนี่ย โอ้
มาเบิ่งดู
500เท่าไหร่เนี่ย512จิกนะครับ
ใส่
512จิกไว้ใกล้ๆนะของแท้ครับ น
เดี๋ยวก็บ่เห็น
ี่
เอาเจ็บถือไว้ก่อนเออนี่
512จิกนะครับของแท้ครับ ของแท้ครับนี่ วะ เห็นว่าใส่ยังต๊อกนะครับถ้าเฮ็ดเสีย เว้ยถ้ากินเรา ก็จะยึดขึ้นเนาะ
16 Pro เลยเหรอ
ตัวใหม่ล่าสุด16เป็นแม็กราคา 50,000 กว่าบาทนะเอาตรงๆไปเลย
เสื้อยังต้องกันติ
เสียยังต๊อกเลย
เสี่ยงชีวิตคักแท้
วัดใจกันไปเลย เพราะว่า ถ้ามันหายเนี่ยมันก็เอาไปใช้ต่อไม่ได้เนาะ
อืม
เครื่อง iPhone ผู้อื่นเก็บไปก็สามารถตามได้
อืมตั้งระบบไปให้แล้ว
ทางระบบมาให้แล้วมันไป เอาไปกับใส่อะไรก็ขึ้นแล้วก็ บนทางกระทึกทิม <laughs> แล้วขึ้นมาแล้วถ้า
<laughs>
iPhone 16 ยังต้องหายนะ ใครเก็บได้นะครับส่งคืนยังต๊อกยังต๊อกมีพิเศษให้นะครับ ครั้งละ500ครั้งละพันก็ว่ากันไป
เป็นเทื่อดิ
มัน เป็นเถื่อ หายมาไหนไปเก็บมาขึ้นกันต้องเสียเงินให้เขา
โอ้ ตามเมียคนหนึ่งตัวหามือ
เป็นแสนวะ
ก็มาสั่น มันมูคือกันเพราะว่า
<laughs>
กันซื้อ ธรรมดาให้เสียคือละ 2-3 พันเสีย มันหายดูเดือนหนึ่ง 3-4 เครื่องหนักกว่าไอโฟนไปได้กว่าเนี่ยแม่นวะ
แม่น
เลยตัดสินใจไอโฟน16ไป
โอ้สามีผู้หนึ่งตัวหา
512 จิกนะครับนี่ท้ายลงไปกันใต้หนาเจ้าของนั่นว่ามันนั่นยาวบวชหายท้ายลงไปโลด ถ่ายคลิปลงไป ลงเฟียดลงเฟือดไป อะไรวะเถือเอา แล้วก็มีพิเศษอีกครับนี่พิเศษจากทางกกแต้สตูดิโอเรามีทองคำขาวนะครับของแท้อีกพี่น้อง
ทองคำขาว
99.99% เลยทีเดียว นี่ อะไรพี่น้องเป็นไง นี่ หรือหามาคุย หาประมูนี่
ทองคำขาวตีนะ
ทองคำขาวครับซื้อให้ยังต๊อกนะครับ นี่อ่ะนี่ครับ มีจี้ด้วยนะ โอ้มันสูของหมาใช่ปะ
โอ้โห
นี่ครับทองคำขาว นี่มีจี้รูปหัวใจด้วย
หนักแต่
นี่ครับ
พ่อที่ว่า
นี่ครับไม่ใช่ทองธรรมดานะครับทองคำขาวนะครับไม่ขึ้นสนิมแน่นอน วิธีการคล้องไม่ต้องไปสุมหัวนะเราต้องปลดออกอย่างนี้
โอ้ความกันมาตัวนี้
มาไม่ใช่ให้โอ้ ดีเดี๋ยววะที่ปะนี่เลยเสียเด้อ
มันก็จะบ่ขวน
โอ้ เอาถือเอานี่ เอาถ่ายรูปจังหวะนะ
หนึ่งสอง โอเค
รักษาดีนะ
ครับผม
เอาเก็บไว้นี่นะครับ ถ้าเลิกกินเราได้ก็จะจัดการให้เพื่อนครับเป็นผู้เป็นคนนะครับน้องนี่
ของขวัญวัดใจดิ
วัดใจครับ ก็เดี๋ยวมาของวันนี้เรื่องของอย่างวันมาหน่อยเนาะ
พอดีใส่กับสูเลย
หน้าตามึงบดสมกับไอโฟนเลยวะ หน้าตามึงใส่ซัมซุงให้หลูดีแล้วว่าเนี่ย ไอ้พวกมือเนาะไม่เนาะ เอาสำหรับพี่น้องรุ่นต่อไป นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขามาขึ้นกับเสียที่ทหารมาที่ละพันแต่เขาจะไทยเอาเนาะ เอา ตั้งละสวัสดีชีวิตครับพี่น้อง อ้าย